สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่ เข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมค่ะ FC จ๋า พร้อมกับการนำสาระน่ารู้ เตรียมรอเสิร์ฟ FC ที่เคารพรักทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมบ้านของนําพรนะคะ มื้อนี้เป็นหัวข้อกฎหมายนะคะ พร้อมกับการเล่าประสบการณ์ตรง เพราะว่ามี FC ถามมาทางหลังไมค์ว่าเกิดเหตุในรูปแบบใด ซอยขยายความให้เข้าใจกว่านี้แน่ว่าซั่น เพราะว่าด้วยเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะเขากำลังเผชิญอยู่ว่าซั่น อยากรู้ข้อเท็จจริงนะคะ มื้อนี้ EP นี้นําพรก็เลยถือโอกาสจะมาอธิบายความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนําพร แต่ก่อนที่นําพรจะพา FC ล้วงลึกลงไปรู้รายละเอียดว่าเกิดเหตุหยังขึ้นกับนําพรนะคะ ฝาก FC ที่เคารพรักทุกท่าน ที่ยังบ่ทันกดติดตาม บ่ทันกด Subscribe หรือเป็น FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชม ก็ซอยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ ซอยแชร์ EP นี้กับ EP ที่นําพรลงมาเมื่อ 2 มื้อที่แล้ว ออกไปเพื่อเตือนภัยลูกผู้หญิงเฮานะคะ สำหรับผู้หญิงที่ต้องการสร้างครอบครัวนะคะ FC จ๋า แชร์ออกไปหลายๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ สแกมเมอร์ ภัยสังคม บ่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทย ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หากินฝืดเคือง พี่น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิหากินง่าย คือการหาตั๋วเอานำคน หลอกลวงเอานำคน โดยอาศัยช่องว่างของข้อกฎหมาย หรืออาศัยความเซนซิทีฟ เอาความรักเขามาแลก โดยเฉพาะผู้หญิงใจเปรี้ยวหรือคนที่อยากสร้างครอบครัวนะคะ FC จ๋า แต่มันก็เข้าข้อกฎหมายเด้ ประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวแก่กับการหลอกลวงนะคะ มาตรา 341 ถึง 348 ขึ้นอยู่กับว่าบริบทพฤติกรรมการกระทำของผู้ที่มาหลอกลวงจะเข้าข้อกฎหมายมาตราใดนะคะ ทั้งหมด 8 มาตรา ขึ้นอยู่กับว่าบริบทพฤติกรรมการกระทำของผู้ที่มาหลอกลวงนั้น จะเข้ากับข้อกฎหมายมาตราใด ซึ่งแต่ละมาตราอัตราโทษสูงทั้งนั้นนะคะ มีโทษทั้งจำคุก และก็โทษปรับในอัตราที่สูงสุดค่ะ FC จ๋านะคะ ดังนั้นอย่ามาเล่นกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ถึง 348 นะคะ ฝากเตือนภัยมิจฉาชีพหรือพวกสแกมเมอร์ไว้นะคะ ต่อให้คุณใช้โปรไฟล์ของคุณเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เกิดเหตุการณ์หยังกับนําพรนะคะ ด้วยว่านําพรเป็นคนมีสองเฟซนะคะ FC เนาะ ส่วนเฟซนี้เข้ามาขอเป็นเพื่อน คนนี้รู้สึกว่าจะติดตามนําพรมาปีนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ นําพรเข้าไปดูโปรไฟล์เขาแล้วนะคะ FC จ๋า นําพรรู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนไทยนะคะ แต่เขาจะแอบอ้างตัวเองว่าเขาเป็นคนไทยแต่ไปเติบโตที่ต่างประเทศ โปรดสังเกตนะคะ FC การที่เขาพยายามเข้าไปทุกแพลตฟอร์มของเฮา เข้าไปทุกระบบออนไลน์ของเฮาเพื่อรบเร้าอยากเป็นเพื่อนนี้เขาเข้ามาทาง Messenger และก็ขอเป็นเพื่อนนำพรมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ FC เพิ่นขอเป็นเพื่อนมื้อนั้นโอกาสดีๆนำพรก็เลยกดรับเป็นเพื่อน กดรับเป็นเพื่อนแล้วยามมื้อแลงมาทักมาทาง Messenger ปกตินะคะ ตอนเช้าตอนเย็น FC ของนำพร ภัทราจะต้องมาบอกให้นำพรนอนนะคะ จะต้องมาปลุกนำพรตื่นมันเป็นเรื่องปกติของการที่ FC ที่เขาชื่นชอบในผลงานเพลงของนำพรซึ่งบ่แม่นเรื่องของชู้สาวนะคะ FC นำพรบอกก่อนว่า FC ของนำพรไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับนำพรในฐานะชู้สาว แม้แต่คนเดียวนะคะ FC นำพรกดรับเป็นเพื่อนนี่คือกลโกงโปรดสังเกตนะคะ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายจ๋าอย่าเอาหัวใจดวงน้อยๆไปให้ใครหลอกลวงนะคะ เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากติดต่อสื่อสารเฮาบ่อยากติดต่อผ่าน Messenger เนี่ยแต่ว่าไลน์ของนำพรนำพรขึ้น ID ไลน์เป็นสาธารณะอยู่แล้วใช่ไหมคะอยากได้ก็เอาไป นำพรก็บอกว่าอยู่ในสาธารณะ add มาอยากคุยทางไลน์ผมเป็นนายแพทย์ผมไม่มีเวลาคุย Messenger ว่าสั่นพี่น้องผมมีเวลาคุยใน WhatsApp กับ ID ไลน์เท่านั้น ว่าสั่นเพิ่นว่า อ่ะนี่นำพรก็รู้แล้ว ต้องไม่มาดีแน่นอน อยากได้เอาไป เพราะ ID ไลน์ของนำพรเป็นสาธารณะ แชทมาบอกรักเด้พี่น้อง เรารู้แล้วว่าเขาคือสแกมเมอร์เหตุจังไหนนำพรจังจะได้ประสบการณ์ตรงของตัวเองมาบอกต่อกับพี่น้องนำพรก็เลยไปตามน้ำเลยโอเค มาไล่จีบนำพรก็จีบกลับไปเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือสแกมเมอร์แน่นอนนะคะ ที่นี่เพิ่นก็บอกรักนำพรมาสองมือสามมือมือที่สามพี่น้องมือที่สามนะคะ เพิ่นขอเบิ่งสรีระนำพร ที่แรกอยากเบิ่งนมข้างเดียว บัดนี้ลูกเราอยากเบิ่งนมสองข้างบัดนี้อยากเบิ่งไปเบิด ในระหว่างสองมือหรือมือที่สามมันจะบอกรักว่างอนาคตเฮาสวยหรูสำหรับคนที่อ่อนไหวอยากสร้างครอบครัว อยากมีคู่ชีวิตก็จะเคลิ้มไปกับคำหวาน มันเว้าหวานหวานได้พี่น้องสร้างอนาคตเห็นเป็นหูปมองกล่องเลยเด้ ที่แรกมันสิส่งของมันมาให้เบิ่งก่อนเด้ แต่นำพรบอกว่าไม่ต้องส่งอะไร เพราะฉันเคยมีครอบครัวมาแล้วสิมันเลยบ่ส่งมันทีนี้มันขอเบิงนำพรก็บ่ส่งเชื่อบ่ว่าถ้านำพรส่ง เรือนร่างเปลือยเปล่าของนำพรเข้าทางมันเลยเด้พี่น้อง นำพรจังมาเข้าใจเลยว่าเป็นหยังผู้หญิงเฮาจังเอาคุณรู้ว่าเขาหลอกทำไมคุณโอนเงินให้เขา สาเหตุที่เขาโอน เพราะว่าเขาย่านภาพที่เขาได้ส่งให้ผู้ชายต่อก่อนที่เขาจะรู้ว่าผู้ชายคนที่เขาจีบอยู่น่ะ เป็นสแกมเมอร์เขาได้ส่งภาพไปให้แล้ว ภาพโป๊ภาพนูดภาพเปลือยเปล่าภาพโน่นนี่นั่นของตัวเองความลับของสรีระผู้หญิงมันอยู่ในกำมือเขาแล้ว ก็เลยตกกระไดพลอยโจรเฮ็ดจั่งใดเขาจังสิบ่ปล่อยภาพหลุด มิฉะนั้นเตือนภัยมาก่อนถ้าคุณได้พลาดพลั้งเสียโอกาส ตกกระไดพลอยโจรได้ปล่อยภาพนูดออกไปแล้วให้เขาแล้วนะคะ ได้ส่งภาพโป๊ของตัวเองไปให้พวกสแกมเมอร์แล้ว ปล่อยมันโลดพี่น้องมันจะปล่อยไปไงมันปล่อยโลดดีกว่าเขาเสียเงิน ตัวเองตกเป็นเหยื่อบ่ต้องอาย เปิดหน้าสู่มันเลยแถลงข่าวต่อสื่อโลดพี่น้อง คือเดี๋ยวนี้มันพยายามสิเข้ามาเด้ค่ะ FC หลังจากที่นำพรบล็อกมันไปแล้ว บล็อกทั้งเฟซบล็อกทั้ง Messenger บล็อกทั้ง ID Line นะคะ FC มันจะพยายามเข้ามาในรูปแบบของคนอื่นนะคะ เพราะว่านำพรให้ทีมงานเช็คใน Facebook ของนำพรเดี๋ยวนี้คิดเฉลี่ยร้อยละ 30%จ้องอยู่ในทุกแพลตฟอร์มของนำพร 30%คือสแกมเมอร์ค่ะ FC นี่คือเรื่องจริงนะคะ ดังนั้น ถ้าผู้ใดมาเป็นเพื่อนนำพรนำพรจึงไม่เคยมีความไว้วางใจและเชื่อใจนอกจากคนที่เห็นตัวกันตัวเป็นๆนะคะ เดี๋ยวนี้เกือบหลักพันแต่ละเฟซมาขอเป็นเพื่อนนำพรไม่รับ เพราะว่าด้วยว่านำพรทำงานด้านนี้มา อีกอย่างนำพรสวมหมวกหลายใบ ประสบการณ์ตรงที่ case study มาร้องทุกข์ร้องเรียนกับเรา มันก็มีพวกตกเป็นเหยื่อพวกสแกมเมอร์เหมือนกันนะคะ ดังนั้นพัฒนาการ การพัฒนาการกลลวงเล่ห์เหลี่ยมของพวกสแกมเมอร์ มันล้ำหน้าไปกว่าหน่วยงานภาครัฐค่ะ FC นี่คือประสบการณ์ตรงที่นำพรไขข้อข้องใจ ดังนั้นนะคะ คุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงเฮาที่กำลังคุยกับต่างชาติ หรือคุยกับบ่าวไทย ส่วนมากเดี๋ยวนี้สแกมเมอร์คนไทยเอาชื่อตัวเองเป็นคนต่างชาตินะคะ ที่มาหลอกนำพรนี่ก็คือคนไทย ซึ่งข้อมูลของคนคนนี้นะคะ ต่อให้คุณเป็นคนดีหรือคนไม่ดี หรือคุณโดนแอบอ้างเอาชื่อคุณมาใส่ตรงนี้ก็ช่าง ฉันส่งชื่อคุณให้กับตำรวจไซเบอร์เรียบร้อย เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมคุณ ถ้าเขาคือผู้บริสุทธิ์ เขาก็จะได้รู้ว่าเขาถูกเอาข้อมูลส่วนตัวไปแอบอ้าง เพื่อมาใช้หลอกลวงผู้หญิงนะคะ มันจะเกิดผลดีกับเจ้าของเฟซตัวนี้ด้วย ค่ะ FC เพราะว่ายังไงเราก็ทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนไม่เหยื่อทุกประเภทนะคะ ดังนั้นฝากเตือนภัย ลูกผู้หญิงเฮาอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้นะคะ ระบบ VDO call AI มันเจริญพี่น้อง อย่าเถียงนำพรว่า โอ้ยบ่เชื่อนำพรดอก เพราะว่าคนที่ฉันจีบอยู่เขา VDO call คุยฉันทุกมื้อแหมเห็นตัวเป็นกันโจ่งๆ ผู้นี้มันกับ VDO call กับนำพรคือกันค่ะ FC ระบบ AI มันพัฒนาล้ำยุคขึ้นนะคะ เอาภาพนิ่งมาตั้งอยู่หน้าจอกับเฮา มันสามารถเฮ็ดมือเคลื่อนไหวเวลาจะจบการสนทนา หรือเวลาจะเริ่มต้นการ VDO call กับเฮามันก็ยกมือ Hi Hello ปากก็ขยับ เพราะว่าคนพากย์จุดสังเกตพี่น้อง ปากที่มันใช้เอาภาพนิ่งขยับ มันจะไม่ไปพร้อมกันกับคำพูดไอ้ที่ตัวคนพากย์อยู่เบื้องหลัง ปกติคำเว้าจังนำพรทักทาย FC เป็นจังไดเนาะค่ะ FC ปากนำพรมันก็ต้องอ้าไปตามคำเว้า ตัวนั้นมันบ่ได้อ้าไปตามภาษาที่มันเว้า โปรดสังเกตนะคะ FC นี่คือจุดพีคที่เราจะจับผิดพวกสแกมเมอร์ได้ ต่อให้ปากมันอ้าปากยังไง มันจะแพนกล้องไปยังไงก็ช่าง คำพูดมัน มันจะไม่ไปพร้อมกันกับการขยับปาก สังเกตนะคะ FC อย่าไปให้เขาตั๋วได้ พอเขาเริ่มเอา ID ไลน์นำพร นำพรก็เริ่มตั๋วเขาก่อนที่เขาสิตั๋วนำพรค่ะ FC ว่าน้ำพรวางแผนกับทีมงานของนำพรไว้แล้วนะคะ มิฉะนั้นเราจงหลอกเขาก่อนที่เขาจะหลอกเรา ถ้าเราไม่เก่งด้านการหลอก อย่าติดต่อกับเขาบล็อกไปเลย นี่คือการแก้ไขปัญหาแต่อย่างของนำพร นำพรต้องเอาตัวเองเข้าไปโดยมีทีมงานอยู่นำเพื่อที่จะเรียนรู้พัฒนาการของพวกสแกมเมอร์ที่จะมาหลอกพี่น้องประชาชนและก็เอาพฤติกรรมนั้นมาเผยแพร่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ตาม EP นี้ที่นำพรได้บอกกล่าวมาจากเบื้องต้นนี่แหละค่ะ FC และกับ EP ที่ผ่านมานะคะ มันเกี่ยวแก่กับพัฒนาการของพวกสแกมเมอร์ สแกมเมอร์ไม่ใช่เฉพาะคนผิวดำหรือคนต่างชาติ คนไทยก็เริ่มเลียนแบบมาแล้วนะคะ FC นะคะ ถ้าหาก FC คิดว่า EP นี้น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับ FC ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจในการที่นำพรจะได้ศึกษาหาความรู้ เอาภัยสังคมมาบอกต่อให้กับ FC ที่เคารพรักนะคะ ฝากเนี่ยนะคะ FC จ๋าฝากท่านกดกระดิ่งเพราะว่าท่านจะบ่ได้พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่สำหรับ EP นี้นำพรขออำลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อนไว้ EP หน้าเขาจะมาพบมาพ้อกันเนาะค่ะ FC เนาะสวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกๆคนอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนกันเด้อจ้า